เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กับเกมของ Minecraft นะครับกับใน mod นะครับผมที่มีชื่อว่า Sword Art Online part ที่นับแป๊บหนึ่งแต่แต่แต่ part แปดมั้ง <laughs> นะครับผมอ่าไม่เจ็ดก็แปดนะครับโดยในคลิปโดยในคลิปที่แล้วครับผมได้ถามเอาไปว่าอ่าไอหอคอยเนี่ยมันเข้ายังไงครับก็ก็ยังบอกกันได้นะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้ผมอัดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ โอเคผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมว่าจะไปอ่าตะเวนที่อื่นกันดีกว่านะครับเพราะว่าหอคอยเนี่ยผมยังยังเข้าไม่ได้นะครับผมคือผมก็ลองไปศึกษาของฝรั่งมาแล้วนะครับซึ่งอ่า รู้สึกว่าฝรั่งเขาจะเล่นเวอร์ชันเก่ากันนะครับซึ่งในเวอร์ชันเก่านั้นอ่ามันจะเข้าหอคอยได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมีไอ้ barrier โง่ๆนี้นะครับแต่ว่าก็มีบางคนนะครับผมมีบางคนนี่เอ้ยมีบางคนที่แบบเล่นเวอร์ชันใหม่นะครับแต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็เข้าได้นะครับแต่กูก็เข้าไม่ได้กูยังงงอยู่เลยนะครับโอเค เอาเป็นว่าถ้าใครทราบก็ช่วยบอกกันหน่อยละกันนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกลองอยากลองขุดอีกอีกสักนิดนึงตึ๊บตึ๊บไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้อะมันมันน่าจะต้องมีวิธีแก้สักอย่างนะครับคือมันคือมันไม่ใช่บั๊กนะครับผมมันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งอ่าการการเข้าไปงั้นไอ้การเข้าไปในนั้นมันมันก็ต้องมีวิธีนะครับซึ่งอ่าผมยังไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ไอ้ตรงนึงดูก่อนครับไอ้ตรงไหนวะอ่าด้านนู้นใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูเอ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะโอ้ไม่ใช่ตรงไปตรงลานเดี๋ยวตรงนั้นดินะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูตรงนั้นดูหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอ่าผมเจอสองสองหอคอยใช่ไหมนั่นไงครับมีชื่อบอสขึ้นด้วยนะครับผมเป็น ทวารลิสนะครับผมหอคอยนี้ครับโอเคเพราะว่าไอไอหอคอยเนี่ยมันชื่อว่าลิสทาวเวอร์นะครับผมไปดูมาแล้วนะครับผมไปศึกษามาแล้วครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องบอสมาเหมือนกันนะผมบอสนะครับของอ่า อ่าในในซอสครับอะไรนะครับผมจะมีอยู่ มีอยู่ห้าตัวนะครับก็จะเป็น อ่าในในมันอยู่ในในมิตินี้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมทั้งห้าตัวครับซึ่งถ้าผมเคลียร์ครบแล้วก็จะจบซีรีส์นะครับผมก็เหมือนจะอาจจะจบง่ายหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเพราะว่าเราจะมีอ่า multiplayer มาให้นะครับผมซึ่งก็อาจจะจบง่ายหน่อยนะครับโอเคนะครับผมอ่าซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ทำ multiplayer นะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟนี่ยังยังเน่าอยู่เลยนะครับโอเคก็ตามนั้นแหละนะครับผมแต่ผมขอไปดูตรงนั้นก่อนดีกว่า ผมอยากไปสู้กับนากาก่อนนะครับเพราะว่านากาน่าน่าจะสู้ได้นะครับผมโอเคอ่าซึ่งนากานี่มันจะอยู่ตรงประมาณตรงที่โอ้ตรงที่มันโล่งๆนะครับผมซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันมันจะอยู่ตรงนี้นะแต่ก็ไม่ใช่ครับมันน่าไปอยู่ตรงอื่นซะงั้นครับผม โอเคเอ้ยเดี๋ยวพอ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 พี่พี่พี่พอพอโอ้โหเดี๋ยวจะมึงตัวบ้าเร็วเนี่ยตัวบ้าเร็วเนี่ยตัวบ้าเร็วตัวบ้าเอ้ยไม่โดนว่าวเหรอตีโอ้ตีว่าวตีว่าว ตีว่าวด้วยว่าวโอเคเอ้ยเอ้ยตีทำไมเพื่อนโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจะลองไปดูตรงนี้อีกอีกสักตรงหนึ่งแล้วกันครับผมเผื่อตรงนี้มันเข้าได้ครับ <laughs> โอ้ยังงงอยู่เลยครับทำไมทำไมมันเข้าไม่ได้ครับผม จริงๆมันก็น่าจะมีแบบกลไกที่ทำให้มันเข้าได้อยู่หรอกครับแต่ว่าผมยังไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไง เฮ้ยเศร้าใจนะครับอุตส่าห์เจอสองอันเนี่ยนะปัญหาอุตส่าห์เจอสองอันโคตร what the fuck โอ้ช้างช้างเท่าไหนวะเนี่ยโอ้โห stun เลยอ่านี่ไงอันนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับโอเคมันต้องมีกลไกสักอย่างเลยครับที่ทำให้มันเข้าได้นะ ยังไม่รู้อะครับถ้าใครรู้ช่วยบอกผมทีนะผมลองไปศึกษามาแล้วผมก็ยังยังหาจุดไคลแม็กไม่ได้นะครับ หรือไม่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมก็จะตัดบอสตัวนี้ทิ้งไปเลยครับเพราะว่ายังไงก็ยังเหลืออีกตั้งสี่ตัวนะครับผมโอเคซึ่งเก่งสุดนี่ไอ้นี่น่าจะเก่งสุดหรือเปล่าครับไม่มั่นใจครับผมคือเก่งๆนี่ก็มีมีสองตัวมีไฮด้ากับไอ้นี่ครับผมซึ่งไอ้นี่ก็เก่งพอตัวอยู่เหมือนกันครับก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเก่งกว่ากันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอ้ยนั่นไงใช่นากามนั่นน่ะเอ้าเจอง่ายจังวะ เดี๋ยวนะแล้วแล้วใน part ที่แล้วถ้าโอ้โหถ้า part ที่แล้วผมวิ่งมาทางนี้เนี่ยผมก็เจอแล้วนะเนี่ยโอเคครับใช่ด้วยอู้เจอโคตรง่ายเลยครับ <laughs> มันเจอห้องบอสง่ายจังวะโอ้โหรู้สึกว่า mod เวอร์ชันนี้เนี่ยมันเจอง่ายมากเจอห้องบอสง่ายมากเดี๋ยวกูติด กูติด paralyze อีกแล้วครับอ่าเราคุณคุณคุณคิดว่าผมจะสามารถสู้มันได้ป่าวะชุดนี้เรียกได้ว่ากากมาก <laughs> ชุดนี้กากมากอ๋ออันนี้เป็นของนากาแน่นอนเลยครับผมไม่น่าใช่ของอ่าไม่น่าใช่ของไฮดรานะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวก่อนนะผมว่า เราขอมาจุดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อตายนะครับผมมาเป็นอ่าอะไรดีเป็นบอสทูแล้วกันนะครับ <laughs> บอสทูเอ้ยอะไรวะอะไรอะไรวะอะไรวะเฮ้ยผมติด paralyze อีกเอ้ยเออนั่นแหละนะครับผมติดชาอีกแล้วว่ะอ่ะนั่นไงครับชื่อบอสขึ้นแล้วผมเป็นนากาครับตรงนี้นะครับผมงอโอเคกินอาหารแป๊บ ยำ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 นะครับผมว่าซีรีส์นี้น่าจะจบสักประมาณตอนที่สิบห้า สิบหกนะครับผมมันมันไม่น่าจะยาวนานอะไรมากนะครับเพราะว่าบอสมันมีน้อยนะครับผมโอเคแต่ว่าถ้าเป็น multiplayer ก็อาจจะเรื่อยๆนะครับซึ่งจะมาตอนไหนนั้นผมว่าผมขอรอให้ให้เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์มาเสถียรก่อนแล้วกันครับนั่นไงนากาโอ้โหเจอบอสแล้วตัวแรกนะครับเจอบอสตัวแรกแล้วกูเจอบอสแล้วกูเจอบอสเพื่อน หลังจากที่บอสตัวแรกหลังจากที่บอสตัวแรกผมไม่สามารถสู้กับมันได้นะครับเนื่องจากว่าเข้าหอคอยไม่ได้ครับโอ้กามเวนมากเดี๋ยวกูตีไม่ได้ โอเคเอานากาหายนั่นไงนากาโอ้โห ช่างอ่าสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเคผมว่านากาผมจะใช้เซตนี้สู้แล้วกันครับเพราะว่าอ่านากานั้นมันจะค่อยๆโจมตีนะครับซึ่งผมว่าใช้เกาะน่าจะ work นะครับผมโอเคครับก็บอสมีห้าตัวใช่ไหมผมว่าบางตัวนี้ต้องใช้ดาบคู่ครับเพราะว่าบางตัวมันต้องใช้ damage อย่างรวดเร็วเลยครับแต่ว่านากาผมว่าผมใช้เซตนี่แหละครับเพราะว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วครับแต่ว่าโลกผมมันเริ่มจะใกล้พังแล้วนะครับ อีกสิบหกอ๋อนี่ไงมันมันมีเขียนมาด้วยว่าโดนอุ้ยตัวเท่อะดูดิ มันบอกว่าโดนธนูเจียมอยู่สิบสามดอกอะครับซึ่งก็น่าจะน่าจะใช่นะครับผมนี่ครับที่ผมโดนยิงมาใช่ปะ แย่เท่มากๆเท่มากๆมา นากา มาสู้กันเพื่อนจู้โอเค มาครับผมถึงเวลาสู้กับนากาเลยครับนี่ครับผมเป็นอ่าห้อง boss fight นะครับ รู้สึกว่าผมเจอเร็วมากเลยนะผมตรงสถานที่ boss fight ตรงนี้ครับโอเค Naga come on เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยแกะแกะเหรอแกะเหรอเพื่อนนะครับโอเค Naga เอา Naga หาย come on come on เอ้ยมันมันมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วโอ้โหพังพังพังอันนี้เอาเดี๋ยว Naga Naga เฮ้ยเพื่อนเอ้ยต้องต้องต้องค่อยๆดูการเคลื่อนไหวของมันครับเอามันมันอยู่นิ่งก็อุ้ยนี่แน่โอ้โหนี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่า counter attack เข้าใจปะ counter attack นี่ไงโอ้โห counter attack บอกเลยเพื่อนนี่ไงไล่ฟันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันน่าจะหันมาได้ป่าวะมันน่าใช่โอเคโอ้ยอุ้ยโดนเลยครับโอ้เดี๋ยวอ่าโอเคโอ้โหไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งอะไรมากมายไม่ค่อยเก่งอะไรมากมันยังไม่ค่อยเก่งครับ Naga เฮ้ยเดี๋ยวเออจะหลบได้หลบได้รู้สึกว่าเราเราสามารถตัดทางมันได้หรือเปล่าวะไม่มั่นใจเว้ยแต่ว่าเราเราสู้กับมันก่อนโยโยเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนไอ้ไม่โดนเฮ้ยโอ้โหกันไม่ทันเวนอ๋อนี่ไงโอ้โดนรัวๆเดี๋ยวมันเริ่มมันเริ่มโหดโอ้เดี๋ยวเริ่มโหดเริ่มโหดเดี๋ยว Naga เพื่อน Naga เออ นา Naga เอ้ยตีมาโดนตีว่าโอ้ยนี่ไงสวนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี่ไง Naga ยายเย้ยเอาเดี๋ยวไม่ตายไม่ตายวะไม่ตายวะ come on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  เดี๋ยวจะรู้สึกว่าเราเราขอถอยก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อพังก่อนโอเค Naga Naga นี่แน่โอ้โหไม่เว้าว้าวนี่ไง เรียบร้อย วู้ฮู้เสร็จเป็นหนึ่งตัวแล้วครับสำหรับบอสเนี่ยผมทำไมมันเสร็จง่ายจังวะ Naga เป็นบอสที่กากค่อนข้างกากนะครับผมเพราะฉะนั้นครับทำมาเสร็จง่ายก็ตามนั้นแหละนะครับผมโอเคตอนนี้เราสามารถฆ่าบอสได้ไปได้หนึ่งตัวแล้วนะครับเย้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยเก่งอะไรมากมายครับ Naga น่า น่าจะเป็นบอสที่กากที่สุดแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับโอเคอ่ารู้สึกว่าผมเห็นอะไรอะไรไม่รู้อยู่ด้านนู้นเราลองไปดูกันดีกว่าครับเผื่อจะเป็นอ่าที่อยู่ของบอสตัวตัวต่อไปเพราะว่าบอสมันเกิดถี่มากเลยครับผมบางทีผมอาจจะเจอบอสแบบง่ายๆก็ได้นะใครจะไปรู้อ่ะเออนะครับอ่าบอสมีห้าตัวใช่ปะอ่าเสร็จเสร็จไปแล้วตัวหนึ่งครับ <laughs> เสร็จไปแล้วครับผมตัวหนึ่งครับโอ้โหกระจอกมากครับแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ทวาราลิสนี่มันจะมันจะไม่ค่อยกระจอกนะครับผมคือทวาราลิสนี่มันจะตีแรงมากนะครับแล้วก็มีเรียกว่ามีลูกสมุนอยู่ใกล้ๆตัวมันด้วยนะครับซึ่งมันจะโหดมากๆนะครับผมโอเคครับแต่ว่าอันนี้นากาไงมันกากนะครับเอ่อแล้วก็ที่ผมพอมีพอมีข้อมูลครับคือไฮด้าครับผม ไฮด้าจะเออไม่ใช่ไฮไฮน่าไฮด้าไฮด้าจะเกิดตามป่าพวกนี้เลยครับซึ่งผมว่าถ้าเราไปเรื่อยๆเราคงเจอสักวันหนึ่งเองนั่นแหละครับ <laughs> ง่ายจัง <laughs> ง่ายจังเลยโอเคนี่เป็นต้นไม้ยักษ์มีหิ่งห้อยด้วยด้วยว่ะโอ้สุดยอดสุดเจ๋งอ่านี่ไงเก็บเก็บได้ไหมเนี่ย อ่าเป็นหิ่งห้อยนะครับผมโอเคอ่าลองไปดูเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้นากา drop ของป่ะครับเดี๋ยวกูลืมเลยเดี๋ยวลืมไปเอาลืมลืมดูของ drop เลยโอเวน อ๋อโอเคโอ้โหลืมเห็นเลยว่ามันมีทางเข้าดีๆอ่านากาตายตรงไหนวะครับเดี๋ยวนะรู้รู้สึกมันมันน่าจะมีของ drop นะครับผมแต่ว่าผมลืมเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมตี spider ไม่ได้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยอ่านากาเจ้าตายตรงไหนข้าลืมอ่านี่ไงใช่ไหมเอาเนี่ยมันตรงที่กูฆ่าแกะนี่หว่า What the fuck นากาเจ้าตายตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ไม่นากานายตายตรงไหนวะเพื่อนอ่าโอเคได้ไงเอ้ยนี่มันหิ่งหอยหิ่งห้อยเอออ่านากาตายตรงไหนวะครับโอ้โหนี่แบบโดนนากาถล่มสะเละเลยนะครับผมอ่ามันเอายังไงโอเคตายตรงนี้นะครับมันตอบอะไรบ้างอ่ะผมลืมเก็บของเลยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ่าดูดิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันเป็นอะไรวะครับกินได้ไหมไม่ได้กูทิ้งเลย <laughs> กินกินกินไม่ได้ได้เคยทิ้งเลยอ่านี่มาก็ทิ้งนี่ไปนี่คืออะไรวะครับเป็นนากาอ๋อเป็นอ๋อโอเคเอาไว้ทำเสื้อนากาเนี่ยครับผมซึ่งนี่ไงทำได้เพิ่มอีกนะครับแสดงว่าถ้าผมไปเรื่อยๆเนี่ยผมมีโอกาสเจอกับอ่า dungeon ของนากาอีกนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับผมผมก็จะมีโอกาสทำอ่าทำได้เพิ่มมาอีกนะครับโอเคก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเราไปไปทางอื่นดีกว่าครับรู้สึกว่าไปทางนั้นแล้วไม่ work เดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูดีกว่านะครับโอเคอ่าเราไปเรื่อยๆดีกว่าครับมันเช้าหรือเปล่าเนี่ยดูดูดูอ่าดูวันเวลาไม่ค่อยออกนะครับผมว่ามันเช้าหรือมันเย็นนะครับก่อนนะเรา เราขอเอานี่ไงต่อบล็อกแป๊บเงาเงาเงาเรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะเพื่อนขอนี่แน่นี่แน่โว้ยเลยดาบดาบไม่ตีแรงมากเลยวะครับเราใช้ดาบคู่ดีกว่าดาบคู่ดีกว่าดาบคู่ดีกว่าโจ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 เอาดาบคู่ ไม่ดาบคู่มันกากอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โอ้ไม่โอ้ โอเคอ่าติดพาราไลอีกแล้วโอ้ไม่ตัวอะไรวะเนี่ยตบหน้าแหกโอเค อ่าโอ้โหหิวโคตรไฟเลยอะ mod เนี้ยนี่ครับอ่าตรงนั้นมีอะไรครับรู้สึกว่าเนื้อรู้สึกว่าเนื้อเราเริ่มหมดแล้วครับผมถ้าหมดเดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนนะครับไปเอาเนื้อไปหาเสบียง เป็นตัวเสบียงไว้โอเคอ่านี่คือกระต่ายน้อยน่ารักอ่าเอ้ยยังไงใช่ใช่ dungeon หรือเปล่าอ่าเป็นบ้านคนหรือเปล่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะวิ่งไป ตืบตืบตืบเอ้ยนี่มันกระรอกกะกะกะลอกกะลอกกะลอก โอเคเว้ยเดี๋ยวโอ้โหลืมสเกลเลเวลตอนนี้เราเลเวลสามสิบแปดแล้วนี่ครับผมโอ้โหโอ้แม่เจ้าเยอะมากเอ้า <laughs> กูเจออีกแล้วไอ้ทาวไออ่าทาวไลเอ้ยไม่ใช่ไอริสทาวเวอร์เนี่ยโอ้โหเจอโคตรบ่อยเลยวะครับแต่ปัญหาคือเข้าไม่ได้เข้าไม่เป็นนะครับใครใครใครเข้าเป็นช่วยสอนผมมาทีนะครับผม <laughs> กูเข้าไม่เป็นครับขออภัยอ่าเอ้ยหรือว่าตรงนี้เข้าได้เราจะลองลองขุดเอ้าเฮ้ย เฮ้ยโอ้แม่เจ้าเข้าได้แล้วเย้แค่โอ้แสดงว่าไอ้สองตรงนู้นน่าน่าจะเข้าไม่ได้ครับแต่ว่าตรงนี้เข้าได้ โอ้โหสุดยอดนะครับผมโอเครู้สึกว่าแสดงว่าไอ้สองตัวนั้นมันมันน่าจะบั๊กหรือเปล่าครับเลยเข้าไม่ได้โอ้โหแต่แต่ว่าตรงนี้เข้าได้ครับเย็ดเคโอ้โหโอเคครับไม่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 ต้องมาคอมเมนต์แล้วครับ โอเคผมพูดพูดเลยครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับผมผมขอโทษครับผมขอโทษนะครับโอเคอัดมาสิบสองนาทีเลยครับเดี๋ยวเราอ่าเราจะมาลองดูที่นี่กันก่อนดีกว่าครับผมผมจะไปจนถึงห้องบอสครับแล้วก็ตัดจบ part นะครับเพื่อเป็นการอ่าทำให้คนดูนะครับ <laughs> โอเคอ่านี่ไงทางเข้านะครับผมคือทางเข้ามันจะเป็น cobblestone นะผมไปศึกษามาแล้วทุกอย่างครับผมโอเคอ่าอุ้ยซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้อ๋อเดี๋ยวเราขอใช้นี่ดีกว่าครับน่าน่าจะต้องใช้บักทอสไป มืดมิดแต่ครับผมเพราะว่าเราไม่ค่อยมี torch ครับเออแล้วก็อ่าเรื่อง mod กองเอ้ยเรื่องกองไก่ครับผมจะไม่ลงนะครับผมเพราะว่าผมเอา mod ออกไปแล้วนะครับเพราะว่า อ่ามันมันไม่จำเป็นไงครับเพราะว่าของเราก็ อ่าของเรามันก็ดิบดีมาแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงเพิ่มมาแล้วนะครับโอเคแล้วนี่คือว้ามีของด้วยอุ้ยยาฮิวเจ๋งใช่นี่คือไว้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 อ่า golden boots ครับผมเป็นรองเท้าใหม่เลยครับใส่ดีกว่าครับเพื่อเพื่อความเท่อ่าอุ้ยมีสองอันเลยว้าว เอาไว้เผื่อเผื่อกินนะ โอเคมีของมากมายอ่ามีอะไรอีกไหมอู้ผมเข้าอยู่อยู่ดีๆก็ดันเข้ามาได้เข้ามาได้สังงานครับโคตรจะพีคนี่คืออะไรครับโอ้เดี๋ยวโอ้ไม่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 ซอมบี้ซอมบี้เหรอเออเออเดี๋ยวผมขอ mark map map mark map เอาไว้อ๋อเดี๋ยวขอ mark โอ้เดี๋ยวซอมบี้เยอะว่ะอุ้ยมามาโอ้ยมาเยอะจริงเดี๋ยวจะซอมบี้เยอะจริง โอ้พระเจ้าผมขอ mark mark จุดเอาไว้ก่อนครับบอสโอเคบอสสาม <laughs> โคตรจะมักง่ายอ่านี่คืออะไรอ่าตัดยากเหลือเกินโอเคโอ้ยจะโอ้โอ้ไม่ไม่นี่ไง อ่าอุ้ยมีอีกแล้วว้าวโอ้ยจะ ซอมบี้เยอะจังเยอะจังตังอยู่ครบว้าวเจอกางเกง iron enchant ใส่ดีกว่าไหมอ่าใส่มันจะดีอ่าลองใส่ดูเผื่อเผื่อมันเจ๋งนะครับ โอเคไปต่อดีกว่าครับผมอ่าอ่าซึ่งบอสนะครับผมมันจะอยู่ชั้นบนสุดของหอคอยนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทึกเทือชั้นเลยดีกว่าครับแต่อาจจะดูไม่ทั่วนะครับเนื่องจากว่าโควต้าเรามีไม่โคตรเอ้ยมีไม่เยอะนะครับโอเคเอ้ยซอมบี้พังทิ้งนะครับแง่ โอเคไปเรื่อยๆนะครับไปชั้นบนสุดนี่คืออะไรครับ อ่าเป็นไม่เอาดีกว่าไม่ไปขี้เกียจไปครับน่ารำคาญนะครับจุกจิกจุกจี้โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิสอ๋ออ๋อโอเคครับรู้สึกว่าทางขึ้นจะมีอยู่สองทางครับผมหมูเท่เลยเนี่ยเอ้ยจะ กูเดินดูทางเลยขอโทษครับ <laughs> กูเดินดูทางเลยโอ้ what the fuck อ่าไม่ไปไหนไม่ได้ไปต่อดีกว่าโอเคต้องโอ้ยังไงเนี่ยครับต้องดูทางดีๆแล้วไม่งั้นอาจจะตกลงมาแบบงงไม่งั้นอาจจะตกมางงๆเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ครับผมโอเคนี่คือโอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ดาบคู่ดาบคู่ดาบทอสไป Excalibur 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 โจโจโจโอ้เดี๋ยวติดพิษติดพิษเอ้าไม่ skele skele โอ้ skele โอ้ skeleton ธนูไฟโอ้พระเจ้าขุดแป๊บอ่าเรียบร้อยอ่าไม่มาใช่ปะโอเคแล้วผมขอกินเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมานะเพื่อน ของำงำของำงำก่อนโอ้โหนี่โอ้ธนูอะไรวะเนี่ยเท่มากเท่มาก skeleton โอเคครับเลือดเอ้ยจะติดพิษด้วยว้าวชิบหายอ่าเอ้ยตรงนี้ไปได้แล้วเราขอไปดูหน่อยละกันเผื่อจะมีกล่องกล้องกองนะครับเพราะว่าของในกล่องมันโอเคไงนะเป็น อ่าเป็นของ enchant ครับโอเค อ่านี่น่าจะกากเราทิ้งไปเถอะครับผมว่าเราใส่เราใส่ชุดที่ครบเซตดีกว่าไหมอืมอ่าโอเคผมว่าผมใส่ชุดชุดที่มันครบเซตน่าจะโอเคกว่ามั้งครับมัน ไม่งั้นไม่ไม่งั้นมันแบบมันขาดขาดกันเกินยังไงไม่รู้ครับผมนี่นี่ไปได้ไหมชึบ เออผมว่าด้านบนผมว่าด้านบนน่าจะมีของนะครับผมอ่า ป้ามันตายอ่ากดมานี่ครับกดเอาดาบเอ้ยกดเอาดาบเอาดาบก็บ้าเลยครับโอเคต้องเอานี่มาเอาบล็อกมาต่อครับผมโอเคอ่าโอเคเป็นอ่าสมุดเหมือนตัวเมื่อกี้เลยครับมีของไหม มีมีกล่องให้มีกล่องให้ตูไหม ดึบปักทอสเพื่อความสว่างสวยไม่มีกล่องแล้วกูมาทำไมวะเนี่ย What the fuck ชีวิต โอเคอ่าเขาวงกตอีกเอ้ยงงงวยงวยงงควายงงเอากูด่าตัวเองทำไมวะเนี่ยโอเคอืมลงมาลงมาโหแต่ว่าปราสาทนี่เยอะมากเลยนะครับมีหลายทางให้ไปมากเลยเอ้ยมีหลายทางมีหลายทางให้ไปมากเลยโอ้โหตีสเกลตีตี skeleton ไม่ไม่เต็ม damage ด้วยครับผมอืมใช้ได้ครับโอเคเอามาต่อโอ้จะอุ้ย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 เอาอะเอาอะนี่ไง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 ตบตบโอ้จะโอ้จะ creeper โอ้โหเกือบโดนว้าวโอ้ skele นี่ไงโอ้ไม่ตึงตริง มันคือเรื่องบ้ามันคืออะไรมันคืออะไรตึงติ้งเนี่ยอ่าขุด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 โอเคเกือบตายห้าเลยครับชีพหายก็เกือบตายห้าเลยครับผมกินอาหารแป๊บยำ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 อร่อยอ่ารู้สึกเมื่อกี้มันนี่ไงโอ้โหเลเวลสองนี่นาโอเคกว่าจะได้มาครับผมอ่าถ้าใครได้ดูตอนแรกนี่จะรู้ครับว่าอันนี้เขาแถมมาตอนแรกๆครับมันคือเลเวลนะครับผม อ่าเอา อ่าเลเวลสองแล้วนะครับไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันเอามาเอามาทำไมนะครับก็เก็บเก็บมาเถอะครับโอเคนี่นี่นี่มีของไหม อ่าฉันต้องการของนายมีของให้ฉันไหมไม่น่ามีเว้ยไปดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวแต่ตรงนี้ อ่าไม่มีอะไรคือปราสาทมันใหญ่มากครับแต่ความจริงก็คือถ้าถ้าเราจะถ้าเราจะไปหาบอสก็คือเราเราตรงไปเลยก็ได้ครับ <laughs> เราไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรครับคือถ้าเราอยากไปหาบอสจริงๆเนี่ยเราตรงไปเลยก็ได้นะครับผมไม่ต้องไม่ต้องมาอ้อมค้อมหาอ่าหาของหาของอะไรนะครับอ่าแต่ว่าผมต้องต้องการของนะครับเผื่อจะมีชุดชุดเจ๋งๆให้เราใส่นะครับผมชุดเจ๋งๆให้เราใส่ใช่ไหมวิสใช่ไหมใช่ไหมวิเอ้า เฮ้ยโอเคอ่าขุดปักปลักทอสไปนะครับผมโอเคยังไงครับอ่านี่ไงผมถึงห้องบอสแล้วนะครับก็ก็ตามนั้นนะครับแต่ว่าผมยังไม่ไปนะผมจะสู้กับมัน part หน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอ่าขอลงไปเนี่ยผมลงไปสำรวจปราสาทแล้วกันนะครับผมแล้วเอ่อกูจะไปกูจะไปทางไหนวะเนี่ยนี่ใช่ไหมเฮ้ยสเกลสเกลเออแต่ไม่ใช่สเกล สมุดลอยได้มันคืออะไรวะเนี่ยโอ้ <laughs> นี่กูจะมาสู้กับสมุดลอยได้เลยวะเนี่ยโคตรจะเวรเลยอ่าปักทอส ชึบอืมอุ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยครับตรงนี้ มันคืออะไรวะครับมีมีของหรือเปล่าครับมีเอ้ยเอ้ยเจอทางไปต่ออู้หูยทางโคตรน่างง <laughs> ทางโคตรน่างงคืออะไรวะเนี่ยกินอาหารแป๊บ อ่าเนื้อเนื้อตูนะครับผมเดี๋ยวจบบอสตัวตัวนี้ผมกะจะกลับบ้านก่อนนะครับกะกะจะกลับไปเอาอ่าไปเอาอะไรล่ะไปเอาอาหารมาเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะอาจจะไปผจญภัยที่บ้านอีกสัก part สอง part นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่อ่า Twilight Forest นะครับผมโอเค อ่าไม่มีไม่มีของกูมาทำไม โอ้ไม่มีบ้านเลยเลยโอ้โหกลับดีกว่าเราไปเราไปปิดคลิปดีกว่าครับไม่ไม่เจอเตี่ยอะไรเลยเอ้ยอย่าตายเลยเพื่อนโอ้โหตกทีกูเกือบตายเลยเออมีของไปตรงนี้หวังว่านายจะไม่หลอกเรามันมันเมื่อกี้นะ โอ้โหว่างลงจงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แป๊บนึงดีเลือดยังไม่เต็มโอ้สมุดลอยได้ <laughs> มันคือสมุดลอยได้เลยเนี่ยโอ้สมุดลอยได้มันช่างเฮ้ยอ่าโอ้ย ดินเดียดินนะที่มาดินนะที่มามีของเนี่ยครับผมอ่าคืออะไรครับของชึบอ่าเป็น poison เฮ้ย poison พิษกูมาทำไมวะเอามาฆ่าตัวตายได้ไงเนี่ยเฮ้ยเอ้ยแต่ว่ามีนี่ให้ครับ regen ว้าวถือว่าเตรียมยาไว้ก่อนครับเตรียมยาไว้ก่อนสู้กับบอสนะครับผมมีเอ้ยโอ้สุดยอดของเจ๋งเลยเนี่ยโอเคถือว่าถือว่าเป็นการเตรียมยาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสทวาริสกันนะครับผมอ่าคือแบบโคตร peak อะคือ <laughs> ไม่รู้ทางเข้านะแต่ว่าสุดท้ายก็ดันเข้าได้ซะงั้นครับโอเคมาโอ้ยจะตกอีกไม่เอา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 โอเคโอเคครับผมก็อ่าเอ้ยโอเคอ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขออ่าจบไปที่ตรงนี้แล้วกันครับถือว่าเป็นการเอ้ยถือว่าเป็นการทำร้ายคนดูไปนะครับผมแล้วแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสู้กับบอสทวาไรลิสนะครับผมอ่าก็จะเป็นบอสตัวที่สองนะครับผมคือมันจะมีอยู่ห้าตัวนะครับผมคิดว่าอ่าซีรีส์นี้ไม่น่าจะยาวนานอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวอ่าจะมี multiplayer มานะครับผมรอมันแบบรอเซิร์ฟเวอร์ multiplayer มันเสถียรก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสู้กับบอสทว Twilight List กันนะครับผมโอเคครับเรามาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.